ให้มันดูเขาน่านอนกว่านี้หน่อยไหมพอมันจัดของออกไปมันก็หายรกคุณจะได้ไอเดียของการแต่งห้องนอนให้เป็นสไตล์มินิมอลแล้วนะอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแอร์ด้วยนะครับจริงๆมันเป็นแบรนด์ของทางฝั่งยุโรปเขานะครับแล้วก็มียอดขายเป็นระดับต้นๆเลยแล้วกัน
ครับ ใช่ อ่า อือหือ
The Room Maker ครับ
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยเราต่างโชว์แต่ละ
อันนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเตรียมเอาแมวไปหาหมอ
ไม่ใช่
เอาหมอมาหาแมว
พอแล้ว
เอาหมามาหาหมอ
พอแล้วไปแก้งานโถ
อ่า <laughs> นี่
อ่ะ โอเค
ครับ
วันนี้นะครับอยู่ในบ้านผมอีกแล้วนะครับแต่อยู่ในมุมที่คุณอาจจะเคยเปิดบ้านไปแล้วบ้านหลังนี้เนาะแต่มุมนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
ใช่จริงๆ ทุกบ้านก็จะมีห้องแบบนี้อยู่ เขาเรียกว่าห้อง
ห้องแห่งความรก
ห้องอเนกประสงค์ อืม ก็คือเป็นห้องที่อะไรไม่เอาเนี่ย เราก็จะเอามายัดรวมๆไว้
ใช่ กองไว้จะจะมีอะไรมีอะไรบ้างที่ไม่เอา
มี มีอะไรบ้าง อันนี้มีพระหิ้งพระก็ไม่เอา
อ่าพระพระพระนี่ไว้นี่อันนี้ของกองถ่ายกินสกรีนอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเก้าอี้
กองถ่าย green screen อ่ามี
นะ
ที่นอนอะไรเงี้ย
อันนี้
เรียกได้ว่าโจ๊ก
อ่าฮะ
เละเป็นโจ๊กห้องนี้จะมีการมาปรับปรุงห้องนี้ใหม่
เละเป็นโจ๊ก
เพราะว่าตอนนี้ฟ้างมีโจทย์
ใช่ อ่าฮะ
อ่า เข้ามาคือห้องตอนตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยบ้านทาวน์เฮาส์สองสองชั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ เรามีห้องนอนหน้า
ใช่ใช่ใช่มีห้องนอนหน้าอยู่
มีห้องรับแขกอะไรพอละ ห้องนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ แต่วันนี้เหมือนจะต้องใช้ละ
เดี๋ยวแฟนผมท้องได้ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
เด็กเกิดขึ้นมาแล้วทีนี้มันก็ต้องคิดเผื่อว่าห้องนี้ต้องปรับปรุง เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีแม่
ปู่ย่ามาเลี้ยง
อาปู่ย่าคือแม่เนี่ยมาอยู่ เพราะว่าบางทีมาเลี้ยงด้วยก็มีปู่ย่ามาอยู่ ก็คือปรับให้มันดีกว่านี้นิดนึง
ให้มันดูเขาน่านอนกว่านี้หน่อยไหมพอมันจัดของออกไปมันก็หายรก
อืม
แต่คุณผู้ชมก็ไม่ได้ไอเดียอะไรเลยถูกไหม
ใช่ใช่
เราก็อาจจะมีการปรับปรุงอะไรมาสักหน่อยเนาะ
ปรับง่ายๆก็คือตั้งงบไว้แบบไม่เยอะเท่าไหร่อ่าเพราะว่าเราเราต้องบอกว่าห้องนี้มันคือใช้ชั่วคราว
อืมอืมอืม
คือแม่มาอยู่พอวันหนึ่งน้องโตขึ้นมันอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกสไตล์ที่เขาชอบหรืออะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ควรไม่ควรใช้งบเยอะแล้วปรับให้มันแบบน่าอยู่ขึ้นแค่นั้นเอง
อืม เรามาดูสภาพปัญหาของห้องนี้ก่อนนะครับว่าตอนแรกห้องนี้ถูกแต่งเป็นสไตล์อะไรรู้ไหม
อ่ะครับ ยังยังบัญญัติได้ด้วยเหรอ
สไตล์เนี้ยสไตล์มินิมาร์ท
อ๋อมินิมาร์ทเนี่ยฮะ
ก็คือแบบมีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยมีชั้นมี
อ๋อ
shelf มีอะไรในหยิบได้หมดเครื่องออกกำลังกงกำลังกายสีมันจะชัดเจนไงตอนแรกสีมันจะมาแบบน้ำเงิน
อ๋อ อ่าคุณคุณอ่าคุณชอบสีน้ำเงิน
อ่าฮะ
น้ำเงินก็คือนำเงิน
นำเงินอ่าโอเคก็จะมีน้ำเงินทั้งตัว
ครับ
ผนังตกแต่งแล้วก็ตัวม่าน
อ่าซึ่งถ้าเกิดพูดในตรงนี้ก็คือว่าห้องเนี่ยมันรู้สึกคับแคบแล้วไม่ควรจะไปเอ่อไม่ควรจะไปใช้สีที่มันหนักสีเข้มคับแคบในความหมายคือด้วยด้วยทาวน์โฮมที่มันต่อเป็นหลังคา
อ๋อก็จะแคบไปใหญ่
slab เนี่ย
อืม
หลังบ้านเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะมีหลังคาเฉียงลงมา
ครับ
อ่ามันก็เลยทำให้ฝ้าเนี่ยไม่สูงถ้าตรงตรงนี้มันอยู่แค่ประมาณสองเมตรไม่ถึงปะ
ไม่ถึงอ่ะ
สมมติถ้าเกิดแม่สมมติถ้าแม่คุณยืนบนเตียงเนี่ย
เก้าเมตรแปด <laughs>
<laughs> แม่คุณจะเลี้ยงหลานเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอุ้ม
โอ้ ยอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะ
อุ้มหลานเนี่ยท่าท่าท่านี้เลย
อย่างนี้เลยอ่ะอ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการแก้ไขปัญหานิดนึงคือการอาจจะฝ้านี้อาจจะแก้ไม่ได้ด้วยหลังคา slope ที่มันมีอาจจะเป็นการย้ายเตียง
อ่าฮะอ่าแล้วก็ทาทรงทาสีสมัยแล้วกันเนาะจากสไตล์มินิมาร์ทก็จะกลายเป็นมินิมอลขึ้นมาได้
ทาสีเนี่ยใช่คือคือเป็นอะไรที่ง่ายสุดทาสีจัด prop แต่งเข้าไปเดี๋ยวจะมาจัดให้ดูว่าไอ้ของที่มันมีอยู่เงี้ยจัดให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันสวยได้อ่าคุณเนี่ยเหลืองเป็นชีสเลย
บ้านเนี้ยได้มาอายุน่าจะประมาณแบบยี่สิบกว่าปีแล้ว
หมายถึงว่าก่อนที่เราจะซื้อ
อ่ะก่อนที่จะซื้อพอซื้อเสร็จเดิมทีพื้นมันก็เป็นแบบเป็นปูปาเก้ด้วยซ้ำมั้งแล้วก็มีเปลี่ยนพื้นเป็นตัวกระเบื้องลายหินอ่อนไปแล้วอ่าวงกบประตูเนี่ยใช้ของเดิม
ครับ อ่า อ่า ห้องที่เราไม่ได้มีฟังก์ชันจะใช้นะเวลาที่เราซื้อเนี่ยประหยัดได้ก็ประหยัดแล้วก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนว่าแอร์เนี่ยมันเป็นแอร์แถมมา
อืม ใช่ อ่าเป็นแอร์เดิมของบ้าน
จาก จากเจ้าของบ้านเก่าซึ่งมันก็โอ้โหถ้าดูแล้วน่าน่าจะมีสิบปีบางทีคนดูเห็นอาจจะคิดว่าเฮ้ยแอร์สีเหลืองเนี่ยไปซื้อที่ไหนวะ
<laughs> แต่ที่ประเด็นน่ะแม่งไม่ใช่เหลืองเหลืองเนี่ยพอทนได้ท
อืม อืมี่
ทนไม่ได้คือร้อนที่ผายอันนี้เปิดแล้วปะเนี่ย
เปิดละแล้วเราก็ใส่เสื้อเต็มด้วย
เออคือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยแม่งเปิดแอร์ตลอดแล้วนะ
เออ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเนี้ยไม่ว่าจะดีหรือทนแค่ไหนต้องบอกว่าสุดท้ายมันมีอายุของมันเนาะมันก็จะประมาณสักแบบผมว่าเอาเหยียดเหยียดเลยนะสิบปีนี่เหยียดเหยียดแล้ว
ใช่ครับ อืม
คืออย่างนี้ละ
คนละเหยียด
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าแบบกำลังดีก็คือหกปีเจ็ดปีเท่าที่เคยใช้มันก็เหมือนพวกรถยนต์แหละมันก็จะเริ่มเริ่มงองแง
อ่ะ นั้นวันนี้นะครับคุณจะได้ไอเดียของการแต่งห้องนอนให้เป็นสไตล์มินิมอลแล้วนะโอเคนะเผื่อจะไปทำตามกันได้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแอร์ด้วยนะครับผมไปดูข้อมูลมาแล้วผมว่าจะใช้แอร์ยี่ห้อ
ครับ อ่า ใช่
Comfee จริงๆมันเป็นแบรนด์ของทางฝั่งยุโรปเขานะครับแล้วก็มียอดขายเป็นระดับต้นๆเลยแล้วกันอ่ะวันนี้ผมไปดูข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวหลังจากที่ติดตั้งแอร์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกัน
อ่า อือฮึ
ก่อนที่เราจะไปเล่าดีไซน์ของห้องนะผมขอมาพูดถึงการติดแอร์ของเราในวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมให้ช่างเข้ามาติดแอร์ทำการเดินระบบ test ระบบอะไรไปเรียบร้อยแล้วนี่เป็นแอร์ใหม่ของเราเลยนะครับที่ผมเลือกใช้ในวันนี้อย่างที่บอกไปว่าผมเลือกใช้แอร์ยี่ห้อ Comfee เป็นแบรนด์จากเยอรมันนะครับแอร์ที่มียอดขายเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับซึ่งที่ผมติดตั้งนะครับจะเป็น Comfee เอ จี Series นะครับขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับก็จะพอเหมาะพอควรกับห้องขนาดแบบ สี่คูณสี่ เมตรของผมนะนะครับออปชันอย่างแรกที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับคนไทยแนะนำเลยคือเขาจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับคุณผู้ชมที่สามารถทำความเย็นได้เร็วสูงสุดอยู่ที่ หก วินาที เปิดปุ๊บรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกปั๊บเย็นเลยนะครับตัวนี้จะมี อี แม็ก Algorithm นะครับซึ่งจะช่วยในการประมวลผลวัดผลอยู่ตลอดเวลาทำงานอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าอะไรจะช่วยคงประสิทธิภาพให้การปรับอากาศให้แอร์เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดให้มีความเย็นอยู่และที่สำคัญเลยบางทีเขาจะคำนวณถึงแม้กระทั่งแบบว่าการสั่นสะเทือนของเครื่องบางทีเครื่องถ้าไม่ได้เกิดการคำนวณเลยแล้วทำงานหนักๆตลอดเวลามันเกิดการ overload พอเกิดการ overload มันก็จะสั่นพอสั่นเครื่องก็จะสึกหรอถ้ามีระบบอัลกอริทึมดีๆแบบนี้มันก็จะมีความฉลาดมากขึ้นนะครับก็จะช่วยในการผ่อนแรงส่งแรงอะไรต่างๆเนี่ยให้เครื่องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันจะมีแผ่นกรองแบบพิเศษ คุณผู้ชมเป็นแผ่นกรองแบบ สอง ชั้นนะครับ เราจะเรียกแผ่นกรองแบบนี้ว่า Cocatlite นะครับ พอมี สอง ขั้นตอนแบบนี้มันก็ช่วยเหมือนการเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองอากาศให้นั่นเองนะครับ แผ่นกรองชั้นแรกนะครับก็จะช่วยกรองฝุ่นขนาดใหญ่ๆ หรืออาจจะเป็นขนสัตว์อะไรต่างๆนะ ส่วนแผ่นกรองชั้นที่สองเนี่ยจะมีความละเอียดช่วยกรองพวกแบบควันได้เกสรดอกไม้ เชื้อราอะไรต่างๆที่ปะปนอยู่ในอากาศเนี่ยก็จะทำให้อากาศที่ออกมาเนี่ยครับมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์มากขึ้น ซึ่งไหนๆนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจะต้องทำห้องไปไว้สำหรับรองรับคนที่คุณรักอย่างเช่นผมเดี๋ยวมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยใช่ไหมอันนี้จะมีระบบพิเศษที่เขาชื่อว่า Active Clean นั่นเอง ซึ่งคุณผู้ชมสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้จากรีโมทหรือกดผ่านแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้นะครับ ต้องบอกงี้ว่าในตัวแอร์เนี่ยครับบางทีในคอยล์เย็นเนี่ยมันจะมีพวกคราบสกปรกคราบฝุ่นคราบมันสะสมอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็จะเกิดเป็นเชื้อราเป็นสิ่งสกปรก เวลาที่คุณจะทำคุณก็ต้องเอาช่างแอร์เข้ามาล้างแอร์นั่นแหละ แต่พอเรากด Active Clean เนี่ยเราสามารถกดได้บ่อยครั้งขึ้นนะครับ พอกด Active Clean ไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วยในการชะล้างคราบอะไรต่างๆเนี่ยให้หลุดหายออกไปใช่ไหมครับกับน้ำซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยนะ คือเขาจะมีการคำนวณให้อย่างดีว่าทำยังไงให้แอร์ยังคงรักษาความเย็นได้อยู่ และก็ช่วยประหยัดพลังงานไปได้ด้วยนั่นเองนะครับ ในคอยล์เย็นเขาเนี่ยจะมีการเคลือบสีทองทองไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับในการที่ว่าบางทีใช้งานแอร์ไปในระยะเวลานานๆหลาย ๆ ปีแบบนี้เจ้าตัว Golden Coating เนี่ยก็เป็นตัวในการช่วยป้องกันพวกสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ให้จับฝังลึก หรือป้องกันสนิมนั่นเองเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็จะช่วยให้แอร์เนี่ยมีอายุที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับแอร์เครื่องนี้สามารถต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า M Smart Home ได้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับ ต่อมาแล้วเนี่ยอันนี้คือผมทำการ Connect ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อห้องไปแล้วนะ สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะสามารถ control ผ่านแอปได้ แต่ที่ความเจ๋งของการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือว่าอ่ะเช่น ผมนั่งอยู่ข้างล่างสักชั่วโมงหนึ่งจะขึ้นมานอนใช่ไหมผมก็สามารถกดเปิดเครื่องได้ นี่มันจะมีคำสั่งเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ก็กดไปเลยเครื่องมันก็เปิด สามารถที่จะตั้งอุณหภูมิได้ ยกตัวอย่างเช่นบางทีสมมติผมนอนอยู่บนเตียงนั่งอ่านนิทานอยู่ แล้วก็ไม่ได้อยากจะลุกมาหารีโมทไงผมก็กดผ่านมือถือไปเลยเออกดผ่านอะไรอย่างเงี้ยกดเล่นไปได้เลย แล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆที่คุณผู้ชมสามารถ control ผ่านมือถือไปเลย การทำงานของแอร์เครื่องนี้กับแอปพลิเคชันเนี่ยสังเกตที่สัญลักษณ์ Wi-Fi ให้ดีนะครับ คือเขาจะมีการต่อกับ Wi-Fi บ้านนั่นแหละ พอต่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เลยจะสามารถ control ได้ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องกดมือถือแล้วอยู่ที่บ้านก็ได้นะ คุณจะอยู่ที่ทำงานอยู่ข้างนอก แล้วก่อนกลับมาคุณจะกดสั่งงานเขาก็ได้อะซึ่งไหนๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองใช้แอปพลิเคชันให้คุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันอะอย่างเช่นอันนี้นะครับเช่นผมอยากจะปรับอุณหภูมิว่าเออยี่สิบ องศาเย็นไปแล้วรู้สึกแบบเย็นแล้ว ผมก็ปรับให้มันเป็น ยี่สิบห้า องศาผมก็ปรับไปได้ เห็นไหม มีเสียงปรากฏที่ข้างบนด้วยนะครับ และอันนี้ก็เป็น ยี่สิบห้า เท่ากันเห็นไหมต่อมาที่ผมชอบก็จะเป็นแบบสามารถปรับอะไรได้อีกก็แบบปรับพวก fan speed ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบ low mid high ได้นะครับ ปรับเป็น สาม ระดับอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นโหมดนะครับอ่าโหมดคุณจะชอบอะไรว่าจะเป็น auto ไหมโหมดเย็นไหมโหมดเป่าแห้งไหมหรือโหมดพัดลมอย่างเดียวนะครับ โอเค ระบบเจ๋งๆต่อมาอ่ะผมยกตัวอย่างสักอัน สอง อันแล้วกัน เช่น sleep curve ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะแบบให้มันเย็นหน่อยสัก ยี่สิบสาม องศาอ่ะแล้วก็ปรับเป็น curve ได้ แล้วพอแบบก่อนตื่นนอนเราก็ปรับเป็น curve แบบเหมือนเป็นกราฟอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ปรับอย่างนี้ไปเพื่ออะไรว่าบางทีเราก่อนเรามานอนเราอยากได้แอร์เย็นๆหน่อย แต่พอกลางคืนเราหลับสนิทไปแล้ว เราอาจจะได้แอร์ที่แบบว่าไม่ต้องเย็นมากไม่ต้องเย็นฉ่ำมากเดี๋ยวเราหนาว คุณผู้ชมก็สามารถเซตและปรับตรงนี้ได้อ่ะผม confirm ไป ชิป นี่นะครับและระบบอื่นๆเนี่ยก็อัดแน่นอยู่ในแอปนี้แล้วกันคือมีเขาเรียกว่าไม่แพ้รีโมทอ่ะนั่นเองนะครับอย่างเช่นระบบตั้งเวลาถ้าคุณผู้ชมอยากจะตั้งเวลาในการเปิดปิดแอร์นะครับอันนี้ก็ปกติแล้วกันระบบ Eco ก็เป็นระบบในการช่วยในการประหยัดพลังงานนะครับถ้าคุณผู้ชมห่วงเรื่องค่าไฟหรือระบบ Boost นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการแอร์ที่เย็นอย่างรวดเร็วนั่นเองครับซึ่งระบบ Active Clean เนี่ยจะหลบอยู่ภายในตัวเมนูฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร Active Clean เป็นระบบในการเหมือนกับทำความสะอาดตัวเองนะ บางทีแอร์มันก็จะต้องปิดการทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีแบบบางคนเผลอไปโดนแล้วเดี๋ยวแอร์มันตัดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะมีการจัดประดับของตกแต่งอะไรไป เพื่อมาลุ้นกันว่านะครับห้องนี้นะครับจากห้องมินิมาร์ทจะกลับมาเป็นมินิมอลได้ยังไงครับ ไปดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับห้องนอนรกๆนะจะสวยขนาดไหนมาดูกัน เดี๋ยว ที่เราคุยกันไว้อะ คือแต่งห้องให้ผมไม่ใช่แต่งให้เพื่อนมานอนอีก
โอ้ยนี่แม่งแบบหลับจริงนะเนี่ยระหว่างโอ้ระหว่างรอเนี่ยแม่งหลับจริงเลย
<laughs> เรามาพูดสรุปกันปิดคลิปอย่างนี้ดีกว่าไหม
อ่ะคือ
ว่าการทำห้องนอนเนาะ
อันเนี้ยน่าสนใจเลยแล้วอยากให้ไอเดียว่าเฮ้ยแบบบางทีคุณมีบ้านอยู่เป็นมุมอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มันแบบว่าสวยงามได้จากจากเมื่อก่อนอันนี้เห็นสภาพแม่งเป็นยังไงอ่ะ
อืม ใช่
ใช่ไหมก็คืออันนี้ใช้เงินแค่ห้าพัน
ห้าพันเป็นค่าช่างเพิ่มเติมอาผมรวมไปว่าประมาณแบบไม่เกินหมื่นแล้วกันเนาะ
ใช้ใช้เงินไม่เยอะ
ก็มีซ่อมสีเหมือนกันคือตอนแรกที่เราเข้ามาแผนเดิมคือทาสี
อืม
แผงแผงนี้แผงเดียวแล้วปัญหามันคือพอไปเปิดดูตรงอื่นเออมันมีสีลอกมีสีบวมก็กล้องก็เลยเก็บให้
ก็มาซ่อม อ่าแล้วก็มีมุมนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นสีขาวเนาะแล้วก็อยากจะให้มันมีสีอะไรขึ้นมาที่มันมามามาผลักให้สีขาวมันเด้งขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราก็ไปค้นห้องเก็บของเราเราก็ไปเจอสีเขียวอยู่ซึ่งเป็นเขียวเสวย
อ่าอ่าอ่า
เขียวเสวยก็เอามาทาอย่างนี้เออมันก็มันก็ประหยัดค่าที่ต้องไปซื้อสีไปค่าแรงก็ไม่เท่าไหร่
อ่าฮะอ่าฮะแต่คือเป็นไอเดียเรื่องสีให้คุณผู้ชมอย่างนี้นะครับคือว่าบางทีอ่ะคุณแบบกลัวทาสีขาวหมดกลายเป็นห้องแม่ชีแล้วกันบางคนก็จะแบบอุ้ยไหวปะวะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเติมสีไปหน่อยก็เลือกผนังด้านที่มันเห็นน้อยที่สุดแล้วใส่สีเข้มๆไปได้
อ่ะ ใช่แล้วก็สีอีกสีหนึ่งที่มันมาช่วยให้คือสีของ lighting เนี่ยมันจะมาอมเหลืองเข้าไปต้องบอกว่าห้องเนี่ยเมื่อก่อนนะมันเป็นไฟกลางห้องซึ่งบ้านคุณก็มีอ่ะเขาเรียกว่าเป็นไฟซาลาเปา
อ่าฮะนี่ อ่าฮะ
มันก็จะสว่างเท่ากันไปหมดเลยแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยมันดูแบน
อือฮึ ใช่
เออทีนี้เราเราก็เออไม่ต้องไปถอดแกะอะไรให้ยุ่งยากก็คือไม่ใช้ไฟเนี่ยแต่อยากให้บรรยากาศห้องมันดีแล้วก็ใช้เป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นไฟที่มาช่วยเพิ่มบรรยากาศอย่างเช่นโคมไฟหัวเตียง
มันเปลี่ยน อ่า โคมไฟหัวเตียง
อ่าตั้งพื้นจะตั้งโต๊ะก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เริ่มมีหลายๆแบรนด์ขายแล้วนะเช่น
อืม
Index IKEA อย่างเงี้ยเขาจะขายไฟเป็นอันนี้เป็นไฟเหมือนไฟสร้างบรรยากาศได้
อ่าก็คือเป็นอ่าเป็นเบ้าขึ้นไป
option หนึ่ง นะอ่านี่อ่ะเป็นเบ้า option หนึ่งเป็นสร้างบรรยากาศแล้วถ้าคุณอยากจะอ่านหนังสือก็จะมีตัวนี้ห้อยลงมาได้
อ่า ไฟหัวเตียงก็มาเอออันนี้ก็ไม่ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพง
เออไม่แพงเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าบาท
ซึ่งอันจริงๆ อันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่มันอยู่อีกห้องหนึ่งก็เอามาใช้
เอาอยู่ห้องนึงย้ายมาแล้วก็มันมี ambient ที่มันเพิ่มอาจจะเห็นว่ามี lighting สีฟ้าขึ้นมาพวกนี้ก็คือไฟเส้น
อ่าอ่า นิดนิดหน่อยหน่อย
เออเอามาวางให้บรรยากาศมันเปลี่ยนแล้วก็มีไฟคริสต์มาส
นี่ ไฟคริสต์มาส
ใช่เพราะว่ามันก็ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วอ่าก็มีตกแต่งนิดนึง
อ่าฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำก็คือมีแผงนี้นะครับอันนี้ก็ไปเอามาจากอีเกียแล้วกันเนาะก็ไปซื้อมาเพิ่มอยากได้แบบที่แขวนอะไรที่มันน่ารักน่ารักหน่อยเนี่ยคุณแม่เขาก็เริ่มมาแล้ววิธีเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นที่รักเนี่ย
อืม อ่า เออมันก็จะมีแบบมานั่งอย่างที่บอกคุม scheme สีสีขาวมีมานั่งมีชั้นวางสีไม้เข้าไปอะไรเงี้ยคือของตกแต่งที่เมื่อก่อนมันวางอยู่สเปซสปะรกๆเนี่ยก็ก็จัดออกมาให้มันดูน่ารักได้แค่เปลี่ยนไฟเนี่ยบรรยากาศห้องมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืมอืมอืม อ่ะ จัดมาให้มันลงตัว น่านอน
มินิมอลมากกว่าที่ตะกี้สว่างโล่งเรื่องของพรมอันนี้ต้องพูดถึงนิดนึงอันนี้เป็นข้อเสริมนิดนึงคือต้องบอกว่าพื้นห้องของเดิมอ่ะ
ครับ มันเป็นสีขาว
ฝ้ามันเลือกไว้เป็นกระเบื้องที่เป็นลักษณะเป็นลายหิน
ครับอืม
ทีนี้ลายหินมันตีไปหมดเละเทะอะไรเงี้ยผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมากลบ
อืม ของตกแต่งสร้างบรรยากาศอื่นๆหลักที่ใช้ได้ก็เป็นสีเขียวเนี่ยอันนี้คือต้นไม้จริง
อืม ก็คุม scheme สีมานิดนึงเนาะมีขาวมีไม้อ่ะก็จะเห็นว่ามวลรวมของทั้งห้องเนี่ยมันจะมีสี
อืม อ่าฮะ
base คือสีขาวประมาณแปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ อ่ะแล้วก็มีครีม
แล้วก็จะมี ชายมีแล้วก็จะมีพวกไม้บีชที่แทรกเข้ามาเปลี่ยนโฉมห้องมินิมาร์ทให้เป็นมินิมอลได้อ่า
ขาวครีม มินิมาร์ท อ่าฮะตามโจทย์ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับการแต่งห้องสไตล์มินิมอลเนี่ยก็จะไปตอบโจทย์สำหรับพ่อแม่มาพักใช่ไหมครับปู่ย่าตายายมาเลี้ยงหลานหรือว่าเด็กที่กำลังจะโตเขาก็ผ่านวัยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยห้องนี้ก็จะแบบคุมโทนเรียบๆไปแล้วกันนะใช้งานได้ยาวนานนะครับซึ่งไหนๆทำทั้งทีก็ติดแอร์ใหม่ไปเลยเนาะมันก็จะคุ้มค่าทั้งความเย็นสบายที่มากขึ้นด้วยแล้วก็การประหยัดไฟที่เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งในวันนี้นะครับผมเลือกใช้แอร์ของยี่ห้อ
ครับ ครับ อืม อ่ะ ครับ อ่า
Comfee เองนะครับก็หลังจากรีวิวใช้งานมาเนี่ยก็ชื่นชอบมากก็มีความเย็นเร็วนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมสั่งผ่านรีโมทสั่งผ่านแอปสั่งผ่านอะไรได้นะครับก็ตอบโจทย์และกันสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เริ่มสนใจแอร์รุ่นนี้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่
ครับ อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิลคอมฟี่ ดอท คอม สแลช ที เอช นะครับหรือเข้าไปได้ที่นะครับ
อ่าฮะ
Facebook Comfee Thailand นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Theroommaker และการกลับมาทำห้องเป็นไอเดียการแต่งห้องง่ายๆอีกครั้งมาอีกแล้วนะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันชอบไม่ชอบยังไง
ครับผม ง่าย
ได้ไอเดียตรงไหนหรือว่าต้องการวาร์ปของแต่ละชิ้นแต่ละอันยังไงคอมเมนต์มานะ
ถามมาครับ
ถามมาเดี๋ยวจะแบบค่อยๆไล่แปะให้
ตอบไหมตอบไหม
ตอบแต่แบบไม่อยากจะเล่าในคลิปไม่งั้นแม่งยาวตองมาลงรายละเอียดทุกอย่างมันยาวเกินนะครับอ่ะหวังว่าจะได้ไอเดียกันฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับ
ตอบ ครั้บ
TikTok YouTube และก็ ไอ จี ของเราด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมและพี่หินครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุมโอ้หนัก ขอวางก่อนได้ไหมเป็นอะไรที่ไม่เอาปล่อยเดี๋ยวปล่อยน้องให้เป็นอิสระแป๊บนึง
หนัก
เพราะแม่คุณเนี่ย import มาจากไอ้ อะไรของมันเนี่ย